ทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสทำ All Time High แบบสมบูรณ์แบบได้เลยนะฮะ คือพูดง่ายว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคุณทองคำนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอีกสัปดาห์หน้านะฮะ ครับนี่เจอเทพชกรนะฮะประจำวันเสาร์ที่ 13 เดือน 7 นะฮะกับช่วงบอสแคทถึงไรแบบเทพชกรครับ ทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างที่จะปาดเสียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะทองคำนั้นดูเหมือนว่าได้แรงซื้อเข้ามา ค่อนข้างที่จะมากมายเหลือเกินนะครับ และเป็นไปตามคาดการณ์ของทางทีมเรานะครับว่า ทองคำนั้นจะขึ้นมาถึงบริเวณ 2,400 กว่าเหรียญนะฮะซึ่งทางทีมเรานะฮะก็ได้ดักขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่บริเวณ 2,418 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งแนวนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะรอมาหลายสัปดาห์เหลือเกินรอประมาณเดือนกว่าๆเลยนะฮะ และสุดท้ายนะฮะก็ได้ขายนะฮะที่บริเวณ 2,418 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองคำนั้น จะขึ้นมาเพียงแค่หลอกๆหรือว่าการขึ้นครั้งนี้เป็นการขึ้นจริง ทองคำจะมี All Time High ต่อไปในสัปดาห์แล้วใช่ไหมคลิปนี้ผมมีประเด็นหลักๆสำคัญในการวิจัยทางกราฟเทคนิคว่าถ้าเกิดทองคำนั้นจะสามารถทำ All Time High นั้นทองคำต้องปิดจบได้บริเวณไหน และถ้าเกิดทองคำไม่ผ่านนะฮะทองคำจะมีโอกาสลงแบบแรงๆไหม นักเทรดสายเทคนิคคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดจะชี้ชะตาให้คุณว่าคุณจะร่ำรวยหรือว่าคุณจะขาดทุนคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไฟกระพริบครับ
เรามาดูกรอบค่าเงินบาทสัปดาห์หน้ากันนะคะ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ มองกรอบการเคลื่อนไหวค่าเงินบาทสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 15-19 กรกฎาคมนะคะ ที่ 36.00 ถึง 36.50 บาทต่อดอลลาร์ จากปิดตลาดที่ 36.18 บาทดอลลาร์นะคะ ในวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมโดยเงินบาทขยับแข็งค่าขึ้น เกือบตลอดสัปดาห์ เงินบาทและสกุลเงินส่วนใหญ่ในเอเชียแข็งค่าขึ้นท่ามกลางแรงกดดันต่อเนื่องของเงินดอลลาร์จากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะ และอัตราการว่างงานของสหรัฐที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาด ซึ่งอาจทำให้มีความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมากกว่า 1 ครั้งในปีนี้ค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ ทิศทางเงินทุนต่างชาติค่ะ สถานการณ์สกุลเงินในภูมิภาค ถ้อยแถลงของประธานเฟดและเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ และผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะ ECB ค่ะ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญนะคะ ได้แก่ผลสำรวจภาคการผลิตของเฟดนะคะ สาขานิวยอร์กเดือนกรกฎาคม ยอดค้าปลีก ตัวเลขการเริ่มสร้างบ้าน การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายน ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนกรกฎาคม และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะ
ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามจริงครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะขีดเส้นสีฟ้าด้านล่างเนี่ยเป็นแนวรับของคุณทองรายสัปดาห์นะฮะค่อนข้างที่จะรับหลายๆแท่งเลยฮะ รับอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 แท่งด้วยกันนะฮะและไม่หลุดนะฮะ และเมื่อมานั้นนะฮะได้ ลงมาแนวรับสำคัญนะฮะอยู่ที่เรท 2,347 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะ2347 2345 และทองคำไม่หลุดนะฮะได้มีแรงซื้อเข้าไปอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะฮะ และได้ชนนะฮะเมื่อคืนวันพฤหัสผ่านมานั้นได้ชนถึง 2423 นะฮะ และได้มีแรงนะครับเทขายลงมาเล็กน้อยนะฮะและปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานะอยู่ที่เรท2411นะครับ ภาพนี้เนี่ยมองว่าทองคำนะฮะในสัปดาห์นั้นทางทีมเรานะฮะได้วงกลมทั้ง3วงกลมด้วยกันวงกลมแรกวงกลมสีชมพูหมายเลข1นะฮะหมายเลข2สีเหลืองหมายเลข3สีฟ้าเห็นไหมครับว่า ทางกราฟนั้นมีไฮที่เท่ากันเลยนะฮะทั้งหมายเลข1 2 3นะฮะแต่ว่าทาง MACD และ เซสซิ่งนั้นเนี่ยเริ่มที่จะแคลกออก จากกันนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นถ้าเกิดนะฟังดีๆนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนะครับสัปดาห์หน้านะฮะสามารถยืนเหนือบริเวณ 2,418 เหรียญต่อทรอยออนขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะสามารถทำลาย divergence ทุกๆอย่างนะฮะไม่ว่าเป็น RSI นะเห็นไหมครับว่า RSI นั้นเช่นเดียวกันครับมีกราฟที่เท่ากันนะฮะแต่ RSI นั้นมีแต่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะบ่งบอกว่า ทองคำเนี่ยเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish divergence นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำนะขอย้ำอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะฮะขอย้ำว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยสามารถยืนเหนือบริเวณ 2,418 เหรียญต่อทรอยออนคือปิดจบเนี่ยสามารถยืนปิดพ้น 2418 สัปดาห์หน้าขึ้นไปได้เนี่ยทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสทำ all time high แบบสมบูรณ์แบบได้เลยนะฮะคือพูดง่ายว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคุณทองคำนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอีกสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าสามารถปิดยืนเหนือ 2418 ขึ้นไปได้เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคุณทองคำเลยของบุมนุษยชาติเลยฮะว่าทองคำนั้นจะมี all time high อีกแล้วนะฮะแต่ทางทีมเราคาดว่านะฮะซึ่งทางทีมเรานั้นก็ได้ขายเรียบร้อยแล้วฮะบริเวณ 2418 นะฮะคาดว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าไม่สามารถปิดยืนเหนือ 2418 ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็ที่จะมีโอกาสนะฮะขอย้ำว่ามีโอกาสที่จะหลุดลงมาแบบแรงๆได้เลยนะฮะหลุดแรงๆเนี่ยเป้าในการทดสอบเนี่ยสามารถจะหลุดได้ถึงบริเวณ 2,298 เหรียญต่อทรอยออนถึง 2,300 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะดังนั้นสรุปนะฮะว่าสัปดาห์หน้าถ้าเกิดยืน 2418 ขึ้นไปได้ทองคำก็จะมี all time high แต่ถ้าไม่ได้นะฮะทองคำก็จะน่าลงแบบแรงๆชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยเป็นการ confirm นะครับว่าทองคำนั้นสามารถ ที่จะผ่าน 2418 ขึ้นไปได้ ซึ่งเป็นถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถผ่าน 2418 ขึ้นไปได้เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะผ่านแนวต้านบริเวณ4องศาขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากแนวต้านแนวนอนแล้วเนี่ย2418นะฮะยังเป็นแนวต้านสำคัญ4องศาด้วยเช่นกันนะฮะถ้าทองคำสัปดาห์หน้านั้นสามารถผ่าน 2418 ขึ้นไปได้ ทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสขึ้นต่อเป็น All Time High อย่างสวยงามมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่สามารถจะยืนเหนือ 2418 ขึ้นไปได้ เป้าในการทดสอบของทองคำสัปดาห์หน้านะฮะขอย้ำนะฮะว่าสามารถจะลงได้ถึงบริเวณ 2,327 เหรียญถึง 2,300 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองและเส้นสีขาว ซึ่งเป็นแนวสำคัญของคุณทองคำได้เลยนะครับ ขอย้ำว่าแนวต้านสีองศาทั้งสองเส้น ทั้งเส้นสีฟ้าและเส้นสีเหลืองทองคำถ้าไม่ผ่านเส้นสีฟ้าสัปดาห์หน้า ก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาทดสอบบริเวณ 2,327 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะถึง 2,300 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองตัดกับเส้นสีขาว ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์ ถ้าคือสัปดาห์หน้ายืนเหนือ 2418 คุณทองคำก็จะมี All Time High ได้แบบสวยงามพระรามเก้าแต่ทำไม่ได้นะฮะคุณทองคำก็จะต้องปรับฐานต่อและเข้าสู่โหมดของสัญญาณ Bearish Divergence ต่อเช่นเดียวกันครับ ขอฟันธงฟันทิ้งเลยครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพแรกครับ ภาพนี้เนี่ยขอย้ำว่าสวยงามเหลือเกินครับ สวยงามจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยทำลิ่มสีเขียวด้านบน และลิ่มสีเหลืองด้านล่างนะฮะลิ่มสีเขียวแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคู่ทองคำในราย day อย่างมากมายเหลือเกินนะฮะและเมื่อคืนวันพฤหัสและวันศุกร์ผ่านมานั้น ก็ไม่สามารถปิดเกินลิ่มสีเขียวขึ้นไปได้นะฮะลิ่มสีเขียวเนี่ย ตรงบริเวณแนวนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,416 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและทางทีมเราเนี่ยก็ขีดเส้นด้านบนเป็นเส้นแนวนอนสีขาวนะฮะว่าเป้าสูงสุดในการ rebound เนี่ยได้ถึงไหนก็มีไส้ยาวๆตามคาดการณ์ของทางทีมเรานะฮะ ก็ถึงบริเวณ 2,423 เหรียญต่อทรอยออนนะทางทีมเราดักขายเรียบร้อยเลยนะฮะ2418 นะครับหนึ่งไม้ชุดใหญ่เลยฮะ และเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นไม่สามารถจะผ่านปิดเกินลิ่มสีเขียวนี้ขึ้นไปได้นะครับ และคาดว่าสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดไม่สามารถปิดยืนเหนือวันจันทร์อังคารตลาดมาไม่สามารถปิดยืนเหนือ 2416 ขึ้นไปได้ ทองคำนะเป้าในการทดสอบขอย้ำเลยฮะปากกามีปากกาเนี่ยมาจดเลยนะฮะเป้าในการทดสอบของทองคำนะก็จะอยู่ที่เรน 2,370 เหรียญต่อทรอยออน 2370 บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ ถ้าเกิดทองคำสัปดาห์หน้านะขอย้ำว่าจันทร์อังคารพุธเปิดตลาดมาบริเวณที่ขายมาทดสอบ 2370 นี่คือทำกำไรเป้าแรกเลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าหลุด 2370 นะทองคำเนี่ยก็จะลงแบบยาวๆเลยๆนะครับ และเหตุผลคนใดนะฮะที่ทางที่เราบอกว่าทองคำนั้นมีโอกาสที่จะ ไม่ผ่าน 2416 ขึ้นไปได้นะฮะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อมาดู MACD และ RSI นะเห็นไหมครับว่าทาง RSI นั้น จากอดีตผ่านมาเห็นไหมตามวงกลมสีแดงลูกศรสีแดง RSI นั้นได้สูงขึ้นไปอย่างมากมายเหลือเกินฮะแต่ค่อยที่จะลดหลั่งลงมาอย่างช้าๆเห็นไหมครับว่า เมื่อคืนผ่านมานั้น RSI ก็ลดลงมานะฮะ ที่ไปถึงบริเวณ 2,423 เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนพฤหัสนะฮะเห็นไหมครับว่า RSI นั้นก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะบ่งบอกว่าแรงซื้อครั้งนี้นะฮะคาดการว่านะครับน่าจะเป็นแรงซื้อหลอกนะฮะซึ่งทางทีมเราเนี่ยรอมานานนะฮะที่ได้ขายบริเวณ2418นะฮะและได้ขายจริงๆตามฝันเลยฮะแหมน้ำตาแทบไหลเลยนะครับและถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะฮะจะราคาตลาดมาขอย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดทองคำนั้นไม่สามารถจะยืนเหนือ2416ขึ้นไปได้ทองคำก็จะลงมาทดสอบที่เรน2370เป้าแรกแนวนี้เลยฮะขอฟันธงครับ ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในรายเดย์ภาพที่2นะครับภาพนี้เนี่ย แหมสวยงามเหลือเกินครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเราได้ทำเส้นสีฟ้าสีองศาเป็นแนวต้านด้านบนนะฮะเห็นไหมครับ ทองคำนะฮะอดีตผ่านมาเนี่ยเวลาชนแนวต้านสีองศาเส้นสีฟ้าเนี่ยไม่เคยผ่านไปได้เลยนะฮะทั้ง1 2 3 4 5 ครั้งนะฮะและคาดว่าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันไม่น่าผ่านไปได้นะฮะ เห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นได้ทำเส้นสีขาวด้านบนนะฮะเป็นแนวต้านสุดท้ายของทองคำนะฮะ2423นะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าผ่าน2423ขึ้นไปได้ ในรายเดย์นะฮะควร stop loss ฝั่งขายในฝั่งขายนะครับขอย้ำว่าถ้าเกิดผ่าน2423ขึ้นไปได้และปิดจบเหนือกว่า2418ฝั่งขายต้อง stop loss ทั้งหมดเลยนะขอย้ำนะฮะว่า ถ้าเกิดชน2423แล้วทองคำต้องลงนะฮะถึงจะสามารถลงต่อได้อย่างสวยงามและทางทีมเรานะฮะก็ทำเส้นสีแดงเห็นไหมฮะคู่ขนานเส้นสีฟ้านะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่าหลุดเส้นสีแดงเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะลงต่อแบบยาวๆนะฮะแต่พอเรามาสังเกต RSI เห็นไหมครับว่า ทองคำนั้นในกราฟจริงเนี่ยมี high ที่เท่ากันนะฮะแต่ดูเหมือนว่า MACD นั้นจะลดหลั่ง decline ต่ำลงมาเรื่อยๆรวมถึง RSI นะฮะที่ต่ำลงมาเรื่อยๆตามลูกศรสีแดงนะฮะบ่งบอกว่า แบบนี้เนี่ยเป็นการ sideway นะครับ เป็นการ sideway ของกราฟนะฮะกราฟมี high ที่เท่ากันแต่ indicator นั้น ลดหลั่งมีแต่ lower low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆบ่งบอกว่ากราฟแบบนี้เปิดชนะฝั่งเสี่ยงขายน่าจะกำไรสูงสุดครับเพราะว่าถ้าเกิดกราฟนั้น ถูกแรงเทขายไม่สามารถผ่านยืนเหนือบริเวณ 2,418 เหรียญในสัปดาห์ได้และไม่สามารถยืนเหนือ 2423 ในราย day ขึ้นไปได้ทองคำนะเมื่อหลุดเส้นแดงรอบนี้นะคาดว่าทองคำก็จะลงแบบแรงๆนะฮะน่าจะได้กำไรชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆคือร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดขายไฮสุด 2418 และก็ทำกำไรบริเวณ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนในสัปดาห์หน้าได้ถ้าเกิด 2,300 เหรียญมารับรองว่างานนี้รวยเป็นร้อยเหรียญนะฮะขอย้ำว่าถึงเป็นช่องที่ฟรีไม่เก็บเงินแต่ก็สามารถกำไรเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะฮะเพราะกำไรเป็นถึงร้อยร้อยเหรียญได้เลยนะครับขอฟันธงว่าสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะผ่านเส้นสีขาวบริเวณแนว นี้ไปได้อยู่ที่ 2423 ในราย day ทองคำนะก็จะลงต่อแบบแรงๆขอย้ำเพราะว่า ทุก indicator นะไม่ว่าจะเป็น MACD RSI นั้นบ่งบอกว่าการซื้อครั้งนี้น่าจะเป็นการซื้อหลอกแต่ขอย้ำว่าห้ามผ่าน 2423 ในราย day ไปได้เด็ดขาดถึงจะลงต่อแบบแรงๆชุดใหญ่รวยไฟกะพริบครับฟันธงครับ มานั่นแน่เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่กับทองคำในกราฟราย 4 ชั่วโมงภาพแรกนะฮะเห็นไหมครับทองคำนั้นตามทีมเราขีดเส้นสีฟ้าขึ้นไปนะฮะทาง ทองคำนั้นไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้นะฮะแนวต้านสำคัญของทองคำเส้นฟ้าให้ไหมครับว่าเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะวันศุกร์ผ่านมานั้นอยู่ที่บริเวณ 1,416 เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีฟ้าแนวนี้ทองคำนะฮะไม่สามารถที่จะปิดจบผ่านขึ้นไปได้นะฮะเห็นไหมครับแล้วทองคำนั้นได้แรงเทขายลงมานะฮะเมื่อทางทีมเราขีดเส้นสีขาวขึ้นไปนะเสียองศานะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นดูเหมือนว่าจะชนแนวต้านสำคัญเส้นสีขาวนะฮะเมื่อคืนสุภามานั้นได้ขึ้นไปถึงบริเวณ 2,417 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ 241718 ฮะและดูเหมือนว่าปิดจบตอนตี 2 ตี 3เนี่ยก็ได้แรงเทขายลงมานะบ่งบอกว่าสัปดาห์หน้านะฮะใน4ชั่วโมงนั้น เส้นทองคำนั้นไม่สามารถที่ยืนเหนือเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้นะฮะบริเวณ 2,405 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทองคำเนี่ยก็น่าที่จะถูกแรงเทขายนะฮะลงมาได้ถึงบริเวณเส้นสีเขียวครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ 1,382 เหรียญต่อทรอยออนซ์ มองว่าทองคำถ้าเกิดหลุด 2382 เส้นสีเขียวทองคำก็จะลงแบบยาวๆได้เลยนะฮะเป้าแรกก็คือ 2370 นะฮะถ้าเกิดหลุด 2370 ทองคำก็จะลงมาแบบยาวๆขอฟันธงเลยฮะเมื่อเรามาดู RSI นะฮะก็บ่งบอกว่าตอนนี้ RSI นั้นเริ่มโง่ลงมาแล้วนะฮะ MACD เช่นเดียวกันฮะเส้นซึ่งลายนั้นจะอยู่เหนือ histogram แล้วนะฮะบ่งบอกว่าแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรงเช่นเดียวกันครับฟันธงครับ ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทอมครับใน4ชั่วโมงภาพที่2นะฮะภาพนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันครับทางทีมเรานะฮะทำแนวต้านด้านบนนะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,417 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารตลาดมาเนี่ยทองคำไม่สามารถจะยืนเหนือ 2417 ขึ้นไปได้ทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะลงแบบแรงๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะทำเส้นสีแดงสีองศาขึ้นไปแนวต้านสำคัญนะฮะมองว่าทองคำถ้าเกิดหลุดบริเวณเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะถ้าเกิดหลุด 2,400 เหรียญต่อทรอยโดยประมาณนะทองคำเนี่ยก็จะหลุดลงมาเป้าถัดไปก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,384 เหรียญถึง 2,382 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าบริเวณเส้นสีขาวด้านล่างเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำเช่นเดียวกันนะฮะเส้นสีขาวเนี่ยเป็นแนวต้าน 2417 และบริเวณ 384 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยผ่านสามารถจะเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นไปได้ ทองคำเนี่ยก็จะทำ new high ฝั่งนั้นได้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดหลุดบริเวณ 2,382 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมาเป้าถัดไปของทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,370 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลย 2370 นะฮะแต่ถ้าหลุด 2370 ทองคำก็จะเป้า อีกเป้าหนึ่งฮะเป้าสุดท้ายนะฮะในการปรับฐานนะฮะ 2,333 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับ ซึ่งทางทีมเราเนี่ยจะทำกำไรเป้าแรกอยู่ที่เหรียญ2,333 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะ แต่ขอย้ำนะฮะ ถ้าเกิดสัปดาห์หน้านั้น ทองคำสามารถปิดยืนเหนือบริเวณสีขาวขึ้นไปได้อยู่ที่บริเวณ 2,417 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะเป็นทำ all time high ได้เลยนะ แต่ทางที่เราคาดว่านะทองคำนะฮะน่าที่จะไม่ผ่านเส้นสีขาวด้านบนไปได้ครับ ขอฟันธงเลยครับ จะท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับ รบกวนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานของเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.